สวัสดีครับ G5 นิกกี้กิติพงศ์สัพพโพธเป็นตัวแทนคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ในการเข้าร่วมการประกวด The Master of SSKRU 2023 ครับ ความภาคภูมิใจที่ได้รับตำแหน่งนะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ในการเข้าร่วมการประกวด ผมอยากขอบคุณทุกๆ คนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม อยากขอบคุณท่านคณะกรรมการในวันนั้นที่เล็งเห็นความตั้งใจ ความสามารถ และศักยภาพในตัวของผม และผมก็สัญญาว่าผมจะทำให้สุดความสามารถและรอบมหาวิทยาลัยครับ ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองถนัดและสนใจ และได้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นๆ และได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำและผมก็อยากเชิญชวนน้องๆ ที่กำลังจะตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ให้ลองเปิดใจให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษดูครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรามีให้น้องๆ ได้เลือกเรียนหลายสาขาหลายคณะ ตามความสนใจและความถนัดของน้องๆครับ ความภาคภูมิใจที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองถนัดและสนใจ ได้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นๆ และได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำและผมก็อยากเชิญชวนน้องๆ ที่กำลังจะตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ให้ลองเปิดใจให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษดูครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรา มีให้น้องๆเลือกเรียนหลายสาขาหลายคณะ ตามความถนัดและความสนใจของน้องๆครับ